สวัสดีตอนเย็นๆ ค่ะ สวัสดีตอน 17 นาฬิกา 35 นาที มื้อนี้มีของเล่นใหม่มา มื้อนี้ไปหนองหานมา ไปในตัวอำเภอมาค่ะ ไปท็อป มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็เลยเอามา ที่จริงหยิบอีกอันหนึ่งมาดอก ย่างไปย่างไป ไปเห็นอันนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งว่าซั่น ก็เลยเปลี่ยน ทดลอง บ่เคยกินจักเทื่อดอกค่ะ อันนี้ ไวท์ช็อกโกแลต มัทฉะ สตรอเบอรี่ว่าซั่น มีข้าวโอ๊ต มีไวท์ช็อกโกแลต ผงมัทฉะ น้ำตาลมะพร้าว เมล็ดฟักทอง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อัลมอนด์ นมมะพร้าว สตรอเบอรี่อบแห้งว่าซั่น ส่วนประกอบ ก็สิเอามาแล้วก็เท แล้วก็ใส่กินกับนมนี่ล่ะ บ่ได้มีอิหยังดอก เว้าทรงคือซื่อๆ ก็จะเอามาเท เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่ายังไม่เคยกิน มื้อนี้เปลี่ยนแนวจากกาแฟเป็นธัญพืช บ่แม่นดอก กาแฟเพิ่งกินไปก่อนหน้านี้ แป๊บๆ กล่องเขาก็ดีค่ะ แพ็กเกจน่ารัก อ๋อ มันบรรจุอยู่ในนี้สองถุง ได้อัน 200 จักบาทบุค่ะ ได้สองกล่อง ได้อันเนี้ยสองกล่อง อันนึงอยู่ในบ้านไปถือมา แล้วก็ในกล่องนี่ก็มีสองถุง เวลาเห็นของลดราคาก็ต้องเบิ่งมื้อหมดอายุนำเด้อค่ะ อีกอันนึงน่ะลดราคาถูกๆ ว่าไปเบิ่งน่ะ หมดอายุเดือนหน้าก็เลยบ่เอา อันนี้หมด 25 โอเค กินทันแน่นอน ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งว่าข้างในมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวก็จะเท เฮ็ดจั่งใดสิเห็นล่ะ เดี๋ยวก็จะเท สตรอเบอรี่หน่อยเดียวนี่หรอคะ ลองส่ำนี้ก่อน ลองแค่นี้ก่อนว่ามันจะอร่อยไหม เสร็จแล้วก็เทนม โอเค ทดลองแค่นี้ก่อน ก็จะมีธัญพืช ที่อ่านไปตอนที่แรกนะคะ สตรอเบอรี่มีนิดเดียว โอเคอยู่ค่ะ พอซื้ออยู่ เพราะว่ามันบ่แพง พอซื้อกินอยู่ กินแบบยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง ยามกลางคืน เบิ่งทีวี อร่อย